ไอพี่ไม้ ไอพี่ไม้ พี่ไม้ พี่ไม้ พี่ เฮ้ย ใครจะชอบใครมันก็เรื่องของเขา ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันซะหน่อย ฉันชอบพี่วิชาญ มาลาสีชอบพี่วิชาญ พี่วิชาญคนเดียว ฉันชอบพี่วิชาญ พี่วิชาญ พี่วิชาญของสี วิชาญเฮ้ย อะไรเนี่ยตกใจหมด อะไรหรอ
ก็ใจของน้องสีที่ตกไงจ๊ะ
เพอเจอร์
ถ้าน้องสีไม่เก็บไว้ ก็เอามาฝากไว้ที่ใจของพี่ไม้ก่อนแล้วกันนะ แต่ถ้าวันไหนน้องสีจะมาเอาคืนนะ พี่ไม่ให้คืนนะ
แย่ นี่ ดอกฟ้าเนี่ยไม่ได้คิดจะโน้มลงหาดินทุกดอกหรอกนะ ในเมื่อนายมีดอกไม้บ้านแทนอยู่แล้วอ่ะก็ควรจะรักษาให้มันดีไม่ใช่มาทำแบบนี้ ฉันละสงสารน้องอัมพาจริงๆเลยที่ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของนายอ่ะแล้วถ้านายคิดจะทำน้องอัมพาเสียใจนะ ฉันเอานายตายแน่
พี่ไม่มีทาง ทำให้คุณหนูอัมพาเสียใจหรอกจ้ะ
ก็ดี จำคำที่พูดไว้ก็แล้วกัน
เมื่อไหร่จะรู้ใจตัวเองสักที
เอ้าพี่ไม้ไงไปส่งน้องอำภาแล้วกลับมากับน้องสีได้อะ
บังเอิญพี่เจอน้องสีตอนเดินกลับมาร้านนะจ๊ะ
จริงๆพี่ไม้ไม่เห็นต้องไปส่งน้องอำภาเลยให้พี่แอร์ไปส่งแล้วพี่ไม้มาขายขนมกับจืดยังได้การได้งานกว่าอีก
เขาอยากจะทำอะไรก็ปล่อยให้เขาทำไปเถอะพี่จืด เรารีบเก็บของกันดีกว่าจะได้รีบไปซื้อของเตรียมทำขนมช่วยงานแม่เย็นจิต
จ้ะ
ปากมันไม่ตรงกับใจที่คิดอยู่